จากครั้งที่แล้วเราปลูกผักบุ้งใช่ไหมคะ ผักบุ้งของเราตอนนี้ ทุกคนมองไปที่แปลงผักบุ้งเรานะคะ ตอนนี้ผักบุ้งเรากี่วันคะ3 สัปดาห์นะคะ ปกติผักบุ้งเราปลูกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ใช้เวลาเท่าไหร่4 สัปดาห์นะคะ แต่ว่า มันมีเหตุผลอื่นที่ทำให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ต่างจากเวลาที่เราระบุไว้ เหตุผลที่ครูบอกมีอะไรบ้างหนึ่งอะไรบ้างคะ
ดินไม่เท่ากันครับ ดินไม่เท่ากัน
โตไม่เท่ากันนะคะผักบุ้งเราโตไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้ทุกคนมองไปที่แปลง ถ้าเรามัวรอให้ครบ4 สัปดาห์นะคะผักบุ้งเราอาจจะว่า แก่ไปใช่ไหมคะไม่สามารถนำรับประทานได้ เนื่องจากว่าเส้นใยของมันนะคะ ทีนี้ผักบุ้งเรา มีความสูงไม่ต่างกันนะคะ ด้วยเหตุผลมีอะไรบ้างลูก
ดินไม่เท่ากัน
ดินไม่เหมือนกัน อะไรอีกคะ รดน้ำต่างกัน อะไรอีก
หว่านเมล็ดไม่เท่ากัน
นะคะหว่านมาส่วนเนี่ยสมบูรณ์แล้ว เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ เพราะนั้นเราต้องเก็บเกี่ยวก่อนนะคะ ในช่วงที่ว่าผักบุ้งสมบูรณ์ ทำไมเราต้องเก็บเกี่ยวก่อนคะ บอกได้ไหมทำไมต้องเก็บเกี่ยวก่อนทำไมไม่รอให้ครบ4 สัปดาห์คะ
มันจะโต
ผักบุ้งโตแล้วผักบุ้งโต ถ้าผักบุ้งโตและสมบูรณ์ได้ราคาไหม นะคะ ในเชิงตลาดถ้าผักบุ้งโตสมบูรณ์ กับผักบุ้งที่ผอมเกร็งนะคะ อันไหนได้ราคากว่า
โตสมบูรณ์
โตค่ะ สมบูรณ์ตอนนี้ หลายช่วงนะคะเรามองไปปั๊บ เราจะต้อง เก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อนำมาจำหน่ายนะคะ การเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่เดี๋ยวครูจะบอกวิธีการว่าดูยังไงนะคะ ว่าส่วนไหนที่ว่าสมบูรณ์ แต่ดูทั่วไปนะโดยสายตาแล้วเรามองเห็นไหมคะว่าส่วนไหนที่สมบูรณ์มองเห็นไหมคะ มองเห็นนะคะ ผักบุ้งตรงนี้ประเดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยว บางส่วน แล้วผักบุ้งที่เราเก็บแล้วจะเอาไปไหน ไปขายนะคะ ส่วนที่เราจะขายเราขายนำไปขายได้จากตรงไหนบ้าง ไปขายที่ไหนบ้างคะ
ตลาด
ตลาดนอกจากตลาดใกล้ตัวเราตรงไหนได้บ้าง โรงเรียนเรามีใครบ้างที่เราคิดว่าเป็นลูกค้าของเราคิดว่าจะซื้อผักบุ้งของเราค่ะ
คุณครู
คุณครูใครอีกคะ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง เป้าหมายเราใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้ว่าเรามีเป้าหมายในการที่เอาผักบุ้งเราไปขายนะคะ แต่นะคะเราจะขายยังไงตั้งราคายังไงที่ว่าให้ผักบุ้งของเราเนี่ย ได้ผลผลิตได้กำไร การค้าการลงทุนผลผลิตสูงสุดคือเราหวังผลอะไรคะ กำไรถูกต้องค่ะ ทุกคนค่ะในการลงทุน ในการทำธุรกิจจุดสูงสุดก็คือ
กำไร
กำไรค่ะเพราะนั้นเราจะทำยังไงที่ให้เรามีกำไรในการที่ว่าเราลงทุนผักบุ้งไปเท่าไหร่เราคิดได้ไหม คิดได้ไหมคะ
ได้
ผักบุ้งวันนั้นเราใช้กี่กรัมต่อหนึ่งแปลง กี่กรัมคะ จำได้ไหม หนึ่งถุงวันนั้นใช้หนึ่งถุง ผักบุ้งหนึ่งถุงกี่กรัมคะ เราใช้แปลงละ300กรัมใช่ไหมผักบุ้งหนึ่งถุง กี่กรัมนะ 1,000 กรัมใช่ค่ะผักบุ้งหนึ่งถุง 1,000 กรัมนะคะถุงละราคา200วันนั้นครูบอกใช่ไหมเพราะนั้น 1,000 กรัม ราคา200 บาท แปลงหนึ่งเราใช้ไป300 กรัมถูกไหมคะ300 ถึง 300 กรัม ราคาถึง200 บาทไหม
ไม่ถึง
แล้วเราคิดต้นทุนเราต้องคิด200หรือว่าเราคิดแค่300 กรัม
ที่300
300
ถูกต้องค่ะ นะคะ อย่าลืมไปบันทึกไว้ต่อนะคะจากที่ว่าเราบันทึกเนี่ยถูกไหมวันนั้นลองทบทวนดูนะคะแต่วันนี้นะคะเรามาถอนผลผลิต แล้วเราจะได้ กะราคาว่า แต่ละแปลงเราถอนได้เท่าไหร่ ในส่วนนี้นะคะ ผักบุ้งค่ะเมื่อกี้ครูถอนมา เรารู้ได้ยังไงว่าเราจะ ตั้งราคาเท่าไหร่ นะคะทีนี้ครูจะบอกเลยนะคะว่าการตั้งราคานะคะกลไกของตลาด เราต้องรู้ตลาดก่อนว่าตลาดบ้านเราเอาบ้านเราใกล้ตัวก่อนนะคะว่าราคาผักบุ้งกิโลละเท่าไหร่ นะคะแล้วเราก็สามารถ ตั้งราคาของเราได้โดยคำนวณจากที่เรา ลงทุนด้วยนะคะได้เท่าไหร่ได้จำนวนเท่าไหร่เนี่ยเราก็จดบันทึกไว้นะคะแล้วค่อยมาคำนวณเรื่องของ กำไร นะคะกำไรเราจะบอกว่าได้กำไรเท่าไหร่เราเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นหนึ่งที่เราบอกแล้วเมื่อกี้ว่าเรา ลงทุนไปเท่าไหร่ ผลผลิตวันนี้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เท่าไหร่ ต้องบันทึกไหมคะหรือว่าใช้สมองจำไว้ บันทึกเลยค่ะว่าคราวที่แล้วเราใช้ อะไรบ้างในการลงทุนหนึ่ง เม็ดผักบุ้งใช่ไหมคะเมล็ดผักบุ้งแล้ว ปุ๋ยคอกที่เราใช้ซื้อมาไหมหรือว่าขอเข้ามา ซื้อบันทึกยัง นะคะกลับไปดูนะคะ วันนี้ผลผลิตของเรานะคะกลไกของตลาด ตอนนี้ผักบุ้งเรากิโลละ30 บาท เพราะฉะนั้นเราจะขายมัดละ30เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะคะทำไงมัด30ขายได้ไหม ตลาดเขาขายได้ทำไมเราขายไม่ได้ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาแบ่งย่อยออกมาเพื่อให้ขายได้ง่ายนะคะในการแบ่งย่อยตรงนี้ในส่วนของผักบุ้ง นะคะเราจะใช้คำว่ากำ นะคะหนึ่งกำมือกำเล็กกำน้อยยังไงเรากำเอาเองหรือเราต้องชั่งน้ำหนัก ถูกต้องค่ะ การชั่งน้ำหนักนะคะเป็นการที่เรา กะ เอาไหม ไม่ใช่ค่ะ สัดส่วนได้เท่ากันไหมการชั่งน้ำหนัก เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นประเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราต้องชั่งนะคะทีนี้แต่ละกำทำไงบ้าง นะคะก่อนที่เราจะชั่งเราต้อง นำผักมานะคะนำผักมา จัดการก่อนจัดการยังไงในเรื่องของการบรรจุการหีบห่อการ packing นะคะทำไงที่ว่า ผักของเราสวยคนซื้ออยากซื้อ จำนวนเท่ากันนะคะแต่การชั่งน้ำหนักเราจะไม่ชั่งในขณะที่ว่าเราถอนมาเหตุผลเพราะหนึ่งมีอะไรบ้างคะหนึ่งอะไรที่อยู่ร่วงลงมา รากสอง ดินนะคะสามส่วนที่กินไม่ได้เราต้องชั่งให้เขากินไหม ไม่ใช่ค่ะนี่คือกลไกการตลาดที่เราต้องจัดการเขาเรียกว่าการบริหารจัดการการตลาดนะคะ ไม่ใช่ถอนไปปุ๊บไปขายเลยค่ะชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วขายเลยไม่ใช่ เข้าใจนะคะ หลังจากที่ครูบอกจุดนี้ไปนะคะเดี๋ยวครูจะบอกวิธีการดูส่วนในแปลงนะคะแต่นี้ขอแนะนำตรงนี้ก่อนนะคะว่าผักที่เราถอนมาแล้ว1 กรัมนะคะที่เราจะต้องทำก็คือ จัดการส่วนที่กินไม่ได้ออกก่อน นะคะจัดการกินไม่ได้ออกก่อนลูก ในส่วนนี้ค่ะ เราอาจจะสลัดไปก็ได้นะคะ เก็บเสร็จแล้วสลัดส่วนที่เป็นดินนะคะส่วนที่กินไม่ได้ออกไปก่อนทั้งหมดนะคะ เราจะทำทีละต้นก็ได้ค่ะแต่มันเสียเวลาไหมในการจัดการผักบุ้งหนองแปลง เสียเวลาไหมคะ นะคะในขณะที่เราถอน ไม่ใช่ถอนมาหนึ่งอันนะคะจะแบบนี้ไม่ได้นะคะผักบุ้งเนี่ยเป็นไงลูก มีแกนไหมข้างในเป็นแกนไหมคะ มีแกนไหมคะ ผักบุ้งมีแกนไหมไม่มีเพราะฉะนั้นมันเป็นไงหักได้ไหม ถ้าหักแล้ว ผู้ซื้ออยากซื้อไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องถนอมนะคะเพราะว่าเนื่องจากไม่มีแกนนะคะมันรวมเป็นรู ถูกไหมคะเพราะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งเวลาจับที่โคนนะคะ จับไปเสมอกันแล้วก็สะบัดนิดหนึ่ง เพื่อความคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวนะคะ ไม่งั้นผักมันเหี่ยวไหมลูกเมื่อกี้ครูเก็บตะกี้เองมันเหี่ยวยัง เหี่ยวแล้วนะคะจากการส่วนที่กินไม่ได้ออกให้หมด แล้วนำส่วนที่เป็น รากผักไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำนะคะไม่งั้นผักเราจะเหี่ยวแล้วก็ไม่น่าซื้อไม่น่ากินนะคะ แล้วก็ถ้าเราขายนะคะขายปลีกมันจะมีขายปลีกขายส่งใช่ไหมคะ ครูจะให้เราทำทั้งสองแบบประเดี๋ยวนะคะขายปลีกคือเราทำเป็นกำก็เรียกว่าเป็นกำใช่ไหมชั่งน้ำหนักเสร็จนะคะถ้าเสร็จแล้วนำมาห่อไว้ แล้วทั้งสองแบบนะคะแบบนี้นะ นะคะเราใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะนี่คืออะไรคะ ก้านอะไรคะ ก้านกล้วยนะคะลักษณะของก้านกล้วยคือเป็นเส้นใยจากธรรมชาตินะคะมีความเหนียวนะคะ จำเป็นต้องซื้อไหมไม่จำเป็นค่ะ ใช้ก้านกล้วยมัดนะคะ ขายได้ไหม ได้ไหมคะ น่าจะขายได้ราคาเท่าไหร่เอ่ยโดยทั่วไปในตลาดลูก กี่บาทดี กี่บาทดีเคยที่ไปตลาดใครเคยไปตลาดกี่บาทดีคะ10 บาทประมาณนี้นะคะ ได้ไหมคะ อันนี้คือราคาปลีก ประเดี๋ยวคุณจะให้ทำสองแบบนะคะ ราคาปลีกก็ทำแบบนี้เลย และราคาส่งนะคะ ราคาส่งเราทำมัดใหญ่ๆที่ส่งบันใหญ่ๆนะคะทำไมครูบอกว่าราคาส่ง เราไปส่งตรงไหนบ้าง แม่ค้าในตลาด นะคะโรงอาหารเราขายได้ไหม ได้ไหมคะเราเคยกินในโรงอาหารไหม เพราะนั้นจำเป็นไหมคะต้องทำใบมัดเล็กๆอย่างนี้ ไม่จำเป็นนะคะเพราะนั้นแบบนี้มีสองส่วนนะคะหนึ่งก็คือให้เราทำเป็น ค่าไรไหม ต้องดูแลผลผลิตนะคะ ส่วนที่สูงที่สุดเมื่อกี้ครูดูไกลๆแล้วตรงนี้ใช่ไหม นะคะแต่ว่าครูขอสอนตรงนี้ตรงที่ว่า ไว้ให้เจ้าของกลุ่มของเขาห่วงไหมลูกห่วงผักตัวเองไหม ห่วงค่ะทำไงเพราะนั้นเราต้องดูแลอย่างดี กว่าจะได้มานะคะ กว่าจะได้มาแบบนี้นะคะในการถอน หนูดูนะคะหนูแหวกเข้ามาอย่างนี้หนูสังเกตนะคะผักบุ้งเราเนี่ยต้นที่ถอนได้ ก้านมันจะสมบูรณ์ลูก ใช่ไหมคะในส่วนที่ไม่สมบูรณ์ต้นเล็กอยู่ เราอย่าเพิ่งไปถอนนะคะ มองออกไหมคะปลูกพร้อมกันไหมพร้อมกันไหมคะ พร้อมกันแต่ทำไมมันไม่โตมันโตไม่เหมือนกัน ทีนี้รู้แล้วถูกไหมคะ นะคะทีนี้การถอนนะคะเราใช้มือนี่แหละเราของเรา นะคะ นี่ลูกแหวกหักให้เห็นโคนต้นนะคะ แล้วใช้มือลูกดึงออกมาอย่าดึงแบบนี้นะคะ ห้ามดึงแบบนี้ลูกมันจะขาด นะคะเมื่อกี้คุณเตือนแล้วนะใช้มือแบบนี้ลูกดึงออกข้างนิดหนึ่งนะคะแล้วก็สลัดดินออกมานะคะและอีกมือคอยจับแบบนี้ไว้ไม่ใช่จับแบบนี้นะ ถูกไหมคะเอาส่วนที่อ่อนไหวที่สุดอ่อนที่สุดเนี้ยให้อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะคะ และส่วนที่แข็งแรงนี่คือส่วนที่แข็งแรงสุดแล้ว เราจับส่วนที่แข็งแรงที่สุดของต้นผักบุ้งนะคะ เลือกต้นที่มันสมบูรณ์ค่ะ ถอนเสร็จแล้วนะคะมือเราจะอยู่อย่างนี้ลูกแล้วเพื่อจะดึง นะคะแล้วจับมาใส่มืออย่างนี้ให้เสมอกันลูก ได้นะคะ ไหม เริ่มแล้วเป็นไงวันนี้รถ แปลงที่ยังไม่สมบูรณ์หนูอย่าเพิ่งเก็บนะคะไว้สัปดาห์หน้าได้ไหมคะ ทีนี้ทำไงที่มันสมบูรณ์อะไรบ้างที่หนูต้องดูแลลูก หนึ่งดึงหญ้าสองรดน้ำได้ไหม ได้ไหมคะได้นะเอาลองทำเลยลูก
รดน้ำ
ไม่รดน้ำ จัดการเลย เอาน้ำ ถ้ามันอยู่ติดกันหนูไม่ต้องถอนต้นเดียวก็ได้ถอนทั่วไปเลยก็ได้นะคะ อย่าจับอย่างนั้นลูกบอกแล้วจับอย่างนี้ โอ้ยสวยสวย แต่สวย ยัง เดี๋ยวนะคะ
ผอคุณครูไพซื้อผักบุ้งไหมครับ
มัดเท่าไหร่คะ
มัดละ20ครับ
10 บาท10 บาทไม่ไป
พอดีลดราคา
ลดราคาแล้วเหรอคะ
เพราะว่าเมล็ดผักบุ้งมันแพงครับ
เมล็ดผักบุ้งแพง
ไม่ดีกว่าสวยอ่ะ
ต้องเลือกก่อน20 บาท20 บาทเหรอคะ
เอามานี่เด็ก
ครูไพเอามัดไหน
ไม่เรา
เอาจ่ายตังค์ก่อน โอเค